ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้สายการบินแอร์เอเชียกำลังออกนะคะ กรุณารัดเข็มขัด และใส่ถังออกซิเจนให้ปลอดภัย เออช่วยช่วยช่วยกันสวัสดีเราจะยังอ่ะ ช่วยช่วยช่วยสิ่งเรื่องอ่ะ ลงลงลงอยู่ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้กำลัง กลับบ้านนะครับกลับบ้านรถรถรถส้วมรถส้วมอย่าโซรถส้วมนะ ไม่เอานะรถดูดซ่วมอันตรายอันตรายเหม็นกุ๊บรถนะครับรถดูดซ่วมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังจะกลับบ้านนะครับผม กับ ตาตาปานะครับตาตาปานะครับสองคนนะครับกลับบ้านทางอุดรธานีนะครับ กลับปีใหม่นะครับสองวันแล้วก็จะกลับมา อ่า กลับมาขอนแก่น พาเอาแหมไปไม่ได้นะครับ นะครับ หวัดดีบุ๋ยนะครับ <laughs> กลับอุดรนะครับ กลับอุดรนะครับยังไม่เห็นหน้าแม่นะครับแม่มาจาก อ่าทำงานยังไม่เห็นหน้าแม่เกือบสองเดือนแล้วนะครับ ตันดังนะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับใครว่าผมเป็นโควิดนะครับเดี๋ยวตามตบถึงบ้านนะครับ อย่าพูดไปตัวทีมนะครับไม่ได้เป็นนะครับ สวัสดีโอขอบคุณซอยจากพี่กู้นะครับ พี่กูล่านะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ ยืมรถพี่ออนมานะครับไม่มีรถกลับก็เลย ยืมรถอ่ารถตู้มานะครับ อ๋อเรียนอยู่คิดฮอดเมตูนะครับยังไม่เห็นพ่อหน้าเมตูมาสี่เดือนแล้ว นะครับ โอ้ยตันดังตันดังไม่ได้เป็นหวัดเป็นหวัดเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นโควิดนะครับไปตรวจแล้วนะครับ เป็นหวัดนะครับ อย่ามาโนตีพายว่าเป็นโควิดนะครับไม่ใช่นะครับตอนนี้ก็คือ ออฟฟิศร้อนกันไปหมดแล้วว่าผมเป็นโควิดนะครับผมไม่ได้เป็นมันเป็นหวัดเฉยๆนะครับวันนั้นไทย อ่า แชมพูนะครับแชมพูมันน้ำมะนาวนะครับ มะนาวมันก็เลยเป็นหวัดเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นใครนะครับเพราะว่า ถ้าผมเป็นอ่าโควิดผมคงตายแล้วนะครับตอนนี้เป็นได้ประมาณอ่า เกือบสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ นะครับ ถ้าผมเป็นโควิดผมคงตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ยังมีชีวิตอยู่ก็แปลว่าไม่ได้เป็นอ่าโควิดนะครับ อ่า แค่ตันดังเฉยๆนะครับ ฝากแชร์กันไปนะครับใครที่ว่าผมเป็นโควิดผมไม่ได้เป็นนะครับ อ๋อตาตาปลานะครับตาตาปลานะครับ ตาตาปลาก็เอา พี่ตาตาปลากลับไปกินข้าวด้วยนะครับนอนคืนหนึ่งนะ นะครับ ตาตาปลาของ เอฟ ซี นะครับก็ฝากพี่โซล่าไว้ในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ขี่รถเกือบจะ สามสี่ ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงบ้านนะครับผมเขาขับช้ามากนะครับ ขับยี่สิบนะครับโอ้โหช้ามากนะครับ
รถมันเลยเยอะ
สงสัยอ่าออกตั้งแต่สามโมงเช้าครับตอนนี้คงจะถึงประมาณบ่ายสี่โมงนะครับช้ามากนะครับ ถนนโล่งนะครับเขาร้องเพลงไปด้วย นะครับตีนเหยียบตีนนะครับ คือพลังเหยียบคันเร่งเขาไม่สามารถเหยียบตีนเดียวได้นะครับเขาต้องเหยียบสองตีนนะครับ เอาตีนซ้ายแล้วก็เอาตีนขวาอ่าเหยียบทับอีกทีนึงแล้วก็เหยียบนะครับ หายไปไปครับขอบคุณครับไม่ได้เป็นอะไรนะครับ สวัสดีเรียวเลย
เลี้ยวขวามาใช่ไหมแม่นบอก
บอบอบอตรงตรง
นี่เข้าไปเขาหน้าคาคือเรา
เขาหน้าคาไปละ
นี่ครับ
ตรงนี้อ๋อ ผมก็จำทางไม่ค่อยได้นะผมไม่ค่อยได้มาบ้าน ลืมไปหมดแล้ว ตรงตรง อ่านี่น้องคายเนี่ย ไปบูเรามันไปบ้านอันมองเรียนมากๆแต่ ตรงแล้ว แม่นครับ โอ้ขอบคุณอ่าของขวัญทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับเด็กชายคนนี้นะครับ ที่พูดแบบนี้ไม่เป็นล้างจมูกครับล้างแล้วครับสั่งขี้มูกออกเป็นก้อน ประมาณสี่ห้าครั้งแล้วมันก็มันก็เกิดขึ้นมาเหมือนเดิมมัน ขี้มูกมันก็เหมือนดอกเห็ดนี่แหละนะครับ มันก็เหมือนเห็ดนี่แหละเก็บเท่าไหร่ อ่า สั่งจมูกออกเท่าไหร่สั่งขี้มูกออกเท่าไหร่มันก็เกิดมาเหมือนเดิมนะครับมันก็เหมือนดอกเห็ดนี่แหละไม่รู้นะครับ นอกจากจะจุดไฟเผานะครับ ผมก็ สั่งออกแล้วแต่มันก็ยัง เกิดมาใหม่เหมือนเดิมนะครับขี้มูกตันดังนะครับ ฝากสาวๆได้ที่ยังไม่มีแฟนนะครับที่ ชอบในตัวผมนะครับ ฝากมาดูดขี้มูกให้หน่อยนะครับ นะครับ ใครที่รักในตัวแก๊ปเปอร์ใครที่ว่างงานนะครับแก๊ปเปอร์จ้างมาดูดขี้มูกให้หน่อยนะคะ คิดซะว่าเป็นอ่าเต้าส่วนนะครับ
คือคืออย่าง
เคยกินเต้าส่วนไหมครับ นั่นแหละ ฝากหน่อยนะครับใครที่รักในตัวแก๊ปเปอร์ฝากมาดูดขี้มูกให้หน่อยนะครับ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออ๋อยายผมรออยู่นะครับตอนนี้เกลือไอโอดีนอยู่บ้านเยอะนะครับ ก็ฝากบอกยายแล้วให้ยายแชร์ไว้ท่านะครับ อย่ามาโอคอยแข้งมือเดียวนะ ใครที่ได้ดูดขี้มูกแก๊ปเปอร์ถือว่ามีบุญแล้ว <laughs> โควิดไม่ใช่นะครับอย่ามาหาพูดนะครับ คนเป็นหวัดก็ว่าเป็นโควิดมันไม่ใช่นะ ตอนนี้ออฟฟิศร้อนผมไปหมดแล้วนะครับไม่ได้เป็นอะไร <laughs> ขอบคุณยาดมนะครับจากพี่ คุรุคินะครับ <laughs> พี่คุรุคิ <laughs> พี่คุรุคินะคะ ไม่พูดแล้วครับไม่พูดใครที่กินข้าวอยู่ไม่พูดแล้วเรื่องขี้มูกนะครับ เพราะว่าขี้มูกมันเป็นอ่าของเสียที่มันเป็นอ่าก็ได้เกียรติอยู่เพราะว่ามันเป็นเหลืองๆนะครับขี้มูกผมจะไม่ออกสีเขียวนะครับมันขี้เดียดเนาะ เราอย่าไม่พูดเรื่องขี้มูกนะใครที่กินข้าวอยู่ก็พูดใหม่เนาะ ขี้มูกมันจะเป็นสีเหลืองๆหรอกของผมมันไม่สีเขียว ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว โอเคมีไทยซิงสตอรี่วันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ น่าจะได้ on air กันช่วงกลางเดือน ได้ดูกันแน่นอนนะครับผมก็จะมาสายฮาเหมือนเดิม นะครับ สนุกกันแน่นอนนะครับ อี พี นี้นะน่าจะได้จัดเต็มกว่า อี พี ก่อนนะครับ เพราะว่า อี พี แรกนั้น คนไทยประมาณสองคนนะครับ ตอนนี้ก็ คนไทยเป็นพาหอมน่าจะประมาณหกคนเจ็ดคนนะครับ น่าจะสนุกกันเลยทีเดียวเชียว คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับไม่ได้ไปคอนเสิร์ตก็ไลฟ์สดนี่แหละนะครับ อยากไปเซิร์ชคอนเสิร์ตใจจะขาดแล้วนะครับ ถ้าโควิดซาได้ไปคอนเสิร์ตผมคง ได้เริ่มต้นใหม่นะครับหัดร้องเพลงใหม่นะครับจำไม่ได้แล้วตอนนี้ บอกไว้นะพี่แก๊ปโอ้ผมพี่ไม่ใช่ร่างทรงพี่บอกไว้ไม่ถึกหรอก
อ๋อวันนี้หวยออกนี่
ใช่ ขนาดเมาแพงลอตเตอรี่ยังซื้อบ่ถูกเลยบ่ถูกจักใบเอาขี้ขึ้นเนี่ยโอ้เอาขี้ขึ้น เอาขี้ขึ้นบ่ครับ โอเคครับ นะครับ ตอนนี้กำลังกำลังกำลังกลับบ้านนะครับผมใครที่คิดฮอดแกปเปอร์นะครับอย่ามาหาแกปเปอร์นะครับเพราะว่าถ้าถ้ามาหาแกปเปอร์แล้วพวกแกปเปอร์สิสั่งขี้มูกใส่นะครับ ตอนนี้ตำดังมาร์กนะครับอย่ามาหานะครับปิดบ้านนะครับ ขอพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะใครมาหาผมสั่งขี้มูกใส่ทันทีนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ขอสามตัว โอ้จะสิว่าจังได้บ่บ่เป็น บอกเลขบ่ถือหรอกบอกถือบ่ถือก็มาว่าผมอีกบ่อยากบอกหรอก ไปใส่อีกจะมาว่าอยู่กลับบ้านโอ้ยบอกจนเมื่อยแล้วยังมาตันดังตันดังยังซ้ออยู่สั่งขี้มูกใส่ยักบาทสั่งขี้มูกใส่หน้ากล้องเนี่ยอย่ามาหาเว้าเด้อใครมากลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านก็สิรอเอาเป็นดาราเขาก็กลับตั้งตัวรอตัวเนาะ <laughs> กลับมาคือแต่งตัวรอแท้หมดวะกลับบ้านก็ตั้งแต่รอให้พ่อกับแม่ตะลึงตึงพืชที่ผู้ใดละโทรมาเนี่ยฮัลโหลครับ
Hi,
ไฮ
I'm Hi.
อ่า
Are you Filipino?
อ๋อฟิลิปปิโนอ่าไทยแลนด์
Oh, you from Thailand.
อ๋อไทยแลนด์ you up smile
Oh, kenap. Hmm.
อ๋อ
I'm from South Korea, man.
โอ้บ่รู้เรื่องได้วันนี้ <laughs> ใช่กับพี่น้องอ่า I no speak English ไม่เก่งบ่เก่งโอ้ยอมเลย
What? English, English. Can you speak English? English, please.
no no ไม่ได้ไม่ได้ไม่ no no no
Oh, why? Why you don't know?
ปึก ใช่ไม่ฉลาด
Follow me.
ปึก
I will follow you back. Okay? Follow me. I will follow you back.
โอ้ follow โอเค follow follow อันนี้เข้าใจอยู่
Okay.
โอเค
Follow me. We are friends right now.
yeah yeah
Okay?
nice to meet you nice to meet you
No, we still talk. Still, still talk.
กูบ่รู้เรื่องห่วยปกติไหม
Oh, Why you don't know speak? Why you don't know speak English lah? I'm from South Korea.
ก็ยัง ว่ากูไม่รู้
Why you don't know?
เออก็ยังว่ากูไม่รู้ กูไม่รู้
Asmelu smelu. Hey, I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  know speak Thailand. I know speak Thailand. Wait, wait, okay? Okay, okay. Wait, wait. Pat sok. Pati sudah. Haminie halekap kup cap kup kap kai humi kola. Hai komin kemi laya. Eh, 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 eh. Cap sit, cap sit. You know what do you mean?
อะไรนะ
Ka katua, samsit, cepsit.
อ๋อสามสิบเจ็ดสิบ
You know?
เออ
You know?
ตัวหน้าก็
Okay. Yeah, okay, okay. Like that.
มึงเบาได้มึงก็ว่ากูแล้วมึงก็ว่ากูปึกแล้ว
Why you don't speak English? Woo, my friend.
ก็ยังว่ากูว่าบ่เป็น
Ah, why?
กู
Huh?
พูดไม่เป็นอ่าบ่เก่งภาษาอังกฤษพี่โซล่าไม่เก่งภาษาอังกฤษว่าไงบ่เก่งภาษาอังกฤษ
Hey, your friend. Your friend can talk English.
อ๋อ
Your friend, your friend. You have friend or not?
ผมไม่เคยเข้าเรียนภาษาอังกฤษเลย ติดศูนย์แกแล้วได้เกรดหนึ่งภาษาอังกฤษผมไม่เก่งโอเคไหมปวดหัวจะเศร้าเลยเนาะโอ้ชีวิต ชีวิตทำไมไม่ลื่นเริงเขารู้จักผมอยู่ follow me อะไรนี่แหละรู้จักคือคำว่า follow คือผมไม่สามารถแปลเป็นประโยคได้ ถ้าแปลเป็นคำน่ะแปลได้อยู่เข้าใจไหมแบบว่า follow follow me ให้ติดตามฉัน อันนี้เข้าใจอยู่ แต่ถ้าแปลเป็นประโยคยาวๆผมแปลไม่รู้เรื่อง เข้าใจไหมทุกคนนะครับ กลับบ้านทำไมแต่งตัวหล่อจังนะครับพี่เขาว่าโอ้จะให้ผมใส่คือชุดไปนามันก็ไม่ได้แล้วทำงานเป็นนักร้องก็แต่งตัวดีนิดนึง ก็ให้ทิ้งกำพืชบ้านตัวเองหน่อยนะครับ พี่เขาว่าทำไมแต่งตัวหล่อจังกลับบ้านอ้าวจะให้แต่งตัวคือไปนามันก็ไม่ได้แล้วเนาะ มันเบิดยามนาแล้วช่วงนี้เขาเที่ยวสังสรรค์ปีใหม่เขาให้แต่งตัวดีจากบ้านเนี่ยกลับบ้านอย่ามากลับบ้านกลับบ้าน ผู้เข้ามาใหม่ผู้เข้ามาอยู่เก่ากระบอกเขาเจ้าได้เป็นยาคันบ่ เข้าใจไหมทุกคน ผู้ใดถามว่าจะเปิดไปไหนบอกว่ากลับบ้านให้หน่อยผมคันเว้า คันคอมันคันคอ ผู้ใดอยู่แต่เก่ากระบอกเขาเจ้าได้เป็นยัง บอกเพื่อนหน่อย ว่าจะเปิดกลับบ้านนะพิมพ์ไว้หน่อยถ้ามันปักหมุดได้ผมปักแล้วนะเนี่ยมันปักหมุดไม่ได้ว่ากลับบ้าน เข้าใจไหม อ้าวรถตู้ซูเปอร์สตาร์จะมาขี่ซาเล้งกลับมันก็ไม่ได้แล้วเนาะ ซูเปอร์สตาร์เนี่ยจะให้ขี่ซาเล้งกลับบ้านบอกมันก็ไม่ได้ โอ้ยผมอธิบายเข้าใจยากกับ พี พี เอฟ ซี นี่ทำไมเป็นคนเข้าใจยากอย่างนี้ ถึงแม้จะไม่มีตังก็นั่งดูดีไปก่อน น้ำมันนี่ก็เติมร้อยห้าสิบเองขี่กลับเนี่ย ดูดีขี่รถตู้นั่นแหละแต่น้ำมันน่ะลึกๆนะร้อยห้าสิบ ใจขี่ซาเล้งมันก็ไม่ใช่ กลับบ้านเด้อเข้าใจไหม ขนเงินกลับอะไรเป็นเติดไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ ไม่ได้เจ็บคอนะครับเป็นหวัดเฉยๆเป็นหวัดตันดังเฉยๆไม่ได้เจ็บคอ ไม่รู้นะครับถ้าถ้าพูดภาษาตรงๆนะมันจะตันดังนะครับก็เลยต้องพูดภาษาแบบนี้พูดได้ทั่วมาอีก ฮัลโหล
Hello.
โอ้
Hello.
ย พี่รีบไปเนี่ย
Where are you from? Where are you from?
อ่าไทยแลนด์ไทยแลนด์
What?
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
South or no? Eh, South or no or not?
อ่า yeah handsome
How old? How old are you?
อ่า อ่า
How old are you? How old are you?
มันว่าอย่างไรพี่น้อง
Cina.
เออ ไม่ได้ยินอาจารย์ไม่ได้ยินไปก่อนหรอปะ
Oh, urli, urla. One million uh, follower. You.
ฝนตกดิ
Yeah.
โอ้ฝนตกแย่ไปแล้วเนี่ย
Sponsor me. Sponsor me.
โอ้ย ขาดเบาดิคอยเบาคอยไปเรียกภาษา หน้าเหมือนจักกินเลย ยี่สิบห้าปีผมถือว่าจะ <laughs> ผมถือว่าจะยี่สิบห้าปี twenty fifth twenty five twenty five years old อายุอายุมันเตรียมไปตีเลขอีกแล้ว อายุพี่น้อง twenty five years old คือยี่สิบห้าปี ไม่ใช่บอกเลขนะ อย่าไปตีโพตีพาย ไปว่าไอ้ยังไปเบิร์กันที่เสื้อเบิร์ด เอวสามสิบเอ็ดนั่นไปตีเป็นเลขอีกแล้ว เอวสามสิบเอ็ด ส่วนสูงร้อยหกสิบแปดจะไปซื้อเลย หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดสามสิบเอ็ด อายุยี่สิบห้าตีไปเลยเป็นเลขไปเลยถูกแน่นอน กลับบ้านนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบ้านแกปเปอร์เจ้านู มันจะบมีสายหาจะไปไหนไปไหนอีกแล้ว คนในไลฟ์ก็บอกข้าเจ้าหน่อยว่า ผมไปไหน ผมขี้เกียจเบ้าแล้ว กลับบ้านครับ กลับบ้าน กลับบ้านน่าจะถึงอีกประมาณสี่โมงเย็นนะครับเขาใจเย็นมากพี่โซล่านะครับ ตีนพี่โซล่าอ่าเป็นตาปลาก็เลยช้านิดนึงนะครับ นะครับ เป็นตาปลาทั้งมือ แล้วก็เป็นตาปลาทั้งเท้านะครับ ตอนนี้เขาก็เอา เอาปากคาบพวงมาลัยแล้วก็อย่างนี้นะครับ กัดแล้วก็อย่างนี้นะครับเท้าเขาเหยียบทีละสองตีน นะครับ อย่างนี้เนาะเวลาเหยียบใช่ไหมล่ะ อันนี้คือเท้านะครับ แล้วก็เวลาเหยียบ เขาก็ซ้อน อย่าพึ่งนะ เวลาเหยียบเขาก็ซ้อนเท้าแบบนี้ อันนี้คือเหยียบคันเร่ง เวลาเหยียบเบรกเขาย้ายเบรกมาทางนี้แล้วก็เหยียบนะครับ ก็เลยชาร์จเท้าพิสลาเป็นตาปลา นะครับ ไม่ได้แกล้งอันนี้พูดจริง ตอนนี้ก็คือเป็นหนักนะครับหรือแต่จะจะตัดขาออกนะครับ โอ้ขอบคุณช้างจากพี่เมย์สุวิซานะครับโอ้ขอบคุณ thank you very much good afternoon teacher ขอบคุณมากๆนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ว่าเป็นตัวทีมทันแหละ ที่เห็นขี่รถตู้นี่ไม่ใช่รู้นะผมเติมน้ำมันแค่ร้อยห้าสิบเอง วัวเมื่อมันติดโควิดมันตอนจะส่งมาให้ผมวันไหน สวัสดีพี่หนึ่งนะครับ จะส่งวัวให้ผมวันไหนทำไมไม่ส่งมาช่วงเทศกาลผมจะได้เชือดแล้วเขาปล่อยรับเลย พี่สไลด์อ่าตอนนี้นะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ
อยู่
เดี๋ยวต้องปั๊มน้ำมันเนี่ย ไอ้เนี่ยต้องยูเทิร์นไม่ให้เขาคลองตรงนี้
ยูเทิร์นใช่ไหม
ใช่ บอกเลี้ยวยูเทิร์นไม่ใช่บอกให้กลับรถตรง บกไม่เนี่ย พี่มีแฟนยังคือพี่อ้อมไปพูดไปทัวร์ซอกสับเลยบอกตรงๆเลย ไปไหนจ้าอีกแล้วไปกลับบ้านโอ้ยขันเบาดิ พี่น้ำนึงนะจะส่งมาตอนนี้นะวัวนะ จะได้อ่าเอาใส่บุญเลย
หาที่บุญดิ
ใช่ จะได้คาใส่บุญและครับว่าผมขี้บาปนะครับ ครับผมขี้บาป กลับบ้านกลับบ้านโอ้ยกลับบ้านครับ หวัดดีเบลอะไรไม่ใช่ได้ชื่อเบลนะครับชื่อแกปเปอร์นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้น ดูกระจกซูเปอร์สตาร์นะครับลายลาย นี่แหละกระจกที่ผมพกไปออกคอนเสิร์ตเวลาผมแต่งหน้าบนรถผมก็ใช้กระจกนี่แหละนะครับ ลายไหม ลายดีเนาะกระจก นะครับ กระจกของผม นะครับ กระเป๋านี่ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะครับเยอะมากกระเป๋าเครื่องสำอางของผมผมต้องพกติดตัวตลอดเพราะว่า อ่าสุภาษิตเขาว่าไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งนะครับผมก็ต้องแต่งหน้าแต่งตา กระเป๋าเครื่องสำอางนะครับ กระเป๋าเครื่องสำอางนะครับ มีกางเกงในด้วยนะครับผมเอาซ่อนไว้ในกระเป๋านะครับ กางเกงในสองตัว กางเกงใน นะครับ กางเกงในโชว์กางเกงในเฉยๆนะครับ กางเกงในนะ นะครับกางเกงในแก๊ปเปอร์เอง ใครได้เห็นคือมีบุญ ตามาก จะแคปไว้ก็แคปไว้นะครับ ใครที่เห็นกางเกงในแก๊ปเปอร์ถือว่ามีบุญมานะครับกางเกงในแก๊ปเปอร์เอง ใครได้เห็นคือมีบุญตามาก จะแคปไว้ก็แคปไว้นะครับใครที่เห็นกางเกงในแก๊ปเปอร์ถือว่ามีบุญมาอัดยังไง ใส่แล้วไม่อึดอัดยังไงคือใส่แล้วเอา กางเกงในรุ่นนี้ใส่แล้วไม่อึดอัด ใส่แล้วไม่อึดอัดยังไง บางวันผมใส่กางเกงในอยู่ตรงเอว มันลงมาตาตุ่มเนี่ย นะครับ ใส่กางเกงในเหมือนไม่ได้ใส่มันเลยไม่อึดอัดนี่คือกางเกงในของแก๊ปเปอร์นะครับ บางวันมันมาขอดอยู่ตาตุ่มผมเนี่ยกางเกงใน นะครับนี่คือกางเกงในแก๊ปเปอร์ ผมต้องเอาเชือกฟางยัดรัดไว้บางครั้งก็หนังยางมัดไว้อยู่เอว นะครับนี่คือกางเกงในแก๊ปเปอร์ แบนไม่ได้นะครับกางเกงในเฉยๆ ผมไม่ได้เปิดดากเห็นรูซิวนะครับไม่เห็นซิวดากไม่เป็นไร <laughs> นะครับ ถือว่า ดีที่สุดแล้วกางเกงในสำหรับผมรุ่นนี้นะครับ ใส่กางเกงในอยู่ตูดนะครับ พอเดินไปสักพักมาอยู่ตุ้มม่องนะครับผม สุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับ ผมละเมื่อแล้วล่ะนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเดี๋ยวผมถึงบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดบ้านผมให้ดู เริ่มคันคอแล้วเบาไลน์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ